ยอดเออดอกบอลมาดอกบอลมาลูก
เออย้อนเดาะบอลมาอ่ะเตาะมาเตาะมาอ่าอ่าอ่
ดอกมาโต๊ะมาโต๊ะมาโต๊ะมา
เอาเลยเอาเลย
า ครับผม
เออโตแล้วว่ะยอด
เออเอออ่ะ
เออชอบเล่นบอลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างงี้
โอเค
ไหวป่ะพี่เต๋อไหวป่ะแจมกับน้องได้ป่ะ
ไม่ไม่ได้
เอามาเลยครับยอดมา
ไม่ได้
อ่อนมากเลยทักษะ
เลย
สวัสด
บอลสีวัสดีครับน้องยอด
เชิญครับครับโอ้
โอ
ว่าไงลูกทำไมโต
้
ครับ
ขนาดนี้แล้ว
อันนั้นแน่อัน
อยาก
ว่า
อยากให้เจอกันใน
นั้นแน่
character ได้ไหม
โอ้ย ถ้า character น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะตอนนั้นยอดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้
ตอนนี้อายุสิบห้าแล้วครับ
ปีที่แล้วพี่เจอยอดยอดยังไม่เห็นดูโตขนาดนี้
สิบห้าแล้ว
อย่าบอกนะปีที่แล้วเจอยอดยังสิบสี่อยู่เลยเราไม่เล่นมุกนี้นะครับไม่
เลย
ครับผม
เอานะฮะไม่เอานะครับ
ยอดทำไมหล่อขึ้นลูกสิบเท่าไหร่สิบห้า
สิบห้าครับเพิ่งสิบห้ามา
ครับผม
แล้วทำไมเปิดตัวด้วยการเดาะบอลมาล่ะนี่คืออะไรหนทางชีวิตคุณหรือเปล่า
ก็ชอบเล่นบอลครับ
อืม
เวลาว่างก็ชอบออกกำลังกายเล่นบอลกับเพื่อน
โอ้ โอ้
อันนี้คือแบบเอาซีเรียสเลยไหมหมายถึงว่าคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำในวงการจากนี้ไปนะจะเอาทางดีเอาดีทางด้านของบอลป่ะ
ก็ลองดูก่อนครับลองไปคัดดูก่อนว่าถ้าติดอันไหนก็ก็เล่น
จริงเหรอ
อ๋อก็คือชอบฟุตบอลมากอ้าวแล้วส่วนของการแสดงล่ะเราเป็นนักแสดง
ครับ
ใช
มานี่จริงๆมีชื่อเสียงโด่งดังมากจากทองเนื้อเก้า
่
ครับก็ยังยังรับงานอยู่ครับ
ครับผม
แล้วก็เล่นควบคู่กับบอลไปด้วยครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เดินไปไหนมาไหนคนยังทักไหมวันเฉลิมวันเฉลิมยังมีไหม
โอ้โหทักแทนชื่อเล่นไปแล้วครับ
เหรอ
จริงเหรอทุกวันนี้ก็ยังมีคนจำได้ขนาดยอดโตขนาดนี้เหรอ
ใช่ ใช่
เป็นวันเฉลิมแทน
ครับ
เฮ้ยหล่อยอดจะมี
แต่ว่าตอนนี้
เออ
แฟนไหมเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นละครไม่อะไรใช่ไหมคือเรียนอย่างเดียวแล้วก็เล่นบอลไปด้วย
ครับ แล้วก็มีมีมีถ่ายงานบ้างครับ
อืม
ส่วน
อืม
อันไหนคือภาพที่เขาแชร์กันล่าสุดอะอันไหนอะ
มากจะเป็นเสาร์อาทิตย์
ไหนดูซิไหนดูภาพภาพ
ดูซิ
โอ้เมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แชร์ล่าสุดสิครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาที่คนแชร์กันเยอะอะ
นี่คนแชร์รูปน้องยอดเยอะมากเลย
ต้องไม่ใช่เด็กๆคนเมื่อกี้
โอ้โห
อ่า
นี่ภาพนี้ที่ไหนอะ
อันนี้น่าจะเป็น ห้างห้างหนึ่งอะผมก็ไม่รู้จำไม่ได้
มันมันใช่อันที่ยอดไปถ่ายแบบปะไม่ใช่
คุณไปถ่าย
ไม่ใช่ครับ
เออเขาบอกว่ามีอันหนึ่งที่ยอดเพิ่งไปถ่ายแบบมาใช่ป่ะที่คนแชร์กันเยอะๆอะ ใช่ไหมมีอีกไหมอ๋อ
อ๋ออัน
โอ้ก็
เก่ามาก
นี้
เออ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 
ก็มันหล่ออย่างนี้อะดิ
เอ้
เ
ยยังไง
เอ้า
ออจะ
คุณ
เนี่ย
ไม่แชร์ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
หน้าตา character แบบนี้ตอนเนี้ย นอกจากเรียนด้วยอยากไหมอยากจะกลับมาเล่นละครอยากจะกลับมาเล่นหนังอยากจะกลับมามาให้เห็นในบทบาทใหม่
ก็ถ้าถ้ามีงานมามีบทอันไหนผมก็ก็เล่นได้ครับ
แต่ตอนนี้คือรับใช่ป่ะ
รับครับรับ
สมัยก่อนคุณเจอเขาเป็นไง
เออ
เด็ก
ตอนนั้นสิบขวบใช่ไหมฮะ
บ้าเด็กกว่านี้เยอะทองเนื้อเก้ากี่ปีแล้วสามสี่
ประมาณห้าปีแล้วครับ
เออห้าปีโอ้เด็กเด็กกว่านี้เยอะตัวเล็กไม่ได้
ห้าปีแล้ว
อืม
ดูว่าจะมีแววหล่อขนาดนี้เลยยังเด็ก
อ่าพอโตขึ้นมาตอนนี้หล่อไปเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ให้เป่าเป่าไปตามหน้าบ้านตอน
โอ้อย่าพึ่ง
โอ้โห
ที่โตกว่านี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งดีกว่า
โอ้โหเร็วมาก
รอรอรอเดี๋ยวพี่ส่งลูกพี่ไป
ให้ ให้โอกาส
เร็ว
อ้วน
น้องโต
มากเลยนะ
อ้วนหน่อยผมน้อยหน่อยไม่เป็นไรดูน่ารักดี
เออ
ให้โอกาสน้อง
เออ
แต่ว่าเป็นหนุ่มขนาดนี้ถามถึงเรื่องหัวใจนิดนึงได้ไหม
โต
มีไหม
ครับ
เออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าก็ยังมีคนจำได้ในในฐานะที่เป็นวันเฉลิมอยู่ใช่ไหม
เออ
เออ
มีคนเข้ามาจีบไหมแล้วที่เข้ามาจีบมีทั้งหญิงและชายจริงๆเหรอ
ก็ก็ก็มีบ้างครับช่วงแรกที่เข้าโรงเรียนใหม่ๆก็จะมีแบบคนมานิดหน่อย
อ่า
ครับผม
แต่หลังๆมาก็
ต่อต่อ
<laughs> ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ
แล้วตอนนี้มีคนอยากรู้มากเลย
เออ
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ให้เวลาคิดคำตอบนี้อย่าลืมนะครับว่าคุณแม่คุณป้าสาวๆไทยหนุ่มๆไทยด้วยดูอยู่เขาอยากจะรู้คำตอบว่าหัวใจดวงนี้ยังว่างอยู่หรือเปล่ายอดครับ
อ่า <laughs> เออ
ครับ
ตอนนี้มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีครับ
เฮ้
ยอด เธอโกหกฉันแน่นอนเลยเธอต้องมีคนคุย
ทีมงาน ทีมงานให้เกียรติแขกเราหน่อยนะครับ
ครับผม
สเปคคนที่ชอบเป็นยังไง
เออชอบสไตล์ไหน
อยากรู้ว่าเด็กสมัยนี้อายุสิบห้าเขาชอบเขามองในตัวในตัวผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงผู้
ผมก็
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
หญิงผู้หญิง
สิ
ผู้หญิง
ผมผมก็ชอบได้หมดครับถ้าถ้าไม่มีไอ้นั่นก็ก็ดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ชอบ
ยอด
ชอบได้หมดแค่ไม่มีไอ้นั่นไอ้นั่นคืออะไรเดี๋ยวต้องจำกัดความด้วยคนคุณผู้ชมดูอยู่
ครับ
ฉันชอบยอด
ทางบ้านจะไม่รู้
ครับผม
ไม่มีไอ้นั่นคืออะไร
หมายถึงนิสัยที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่
อ๋อไม่มี
เออ
ดี
นิสัยที่ไม่ดี
เอ
เ
ยอดโอเคหมด
อ
ออ
เอ
เออ
อ
เอาจริงสเปคชอบแบบผมยาวผมสั้นต้องหมวยไหม
หมวยไหมหรือว่าต้องแค่
สูง
แต่เป็นป้าๆ
หุ่นไง
ฝรั่ง
เป็นแม่มีลูกหนึ่งแล้วไหม
อวบอึมหรือยังไง
ป้าป้าไม่เอาเด็
อย่างเงี้ย
แล้วก็ผมยาวขาวครับ
เอ
ผมยาวค่ะ
น่ารักน่ารักหน่อย
อ
อ้
อ่
เออเดี๋ยว
าว
า
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เฮ้ยเด็กสมัยนี้เขาจีบเป็นยังไงอะ
ช่วงนี้เขาก็มีโซเชียลเขาก็ใช้โซเชียลกันอย่างเดียวเลย
เอาเอาสมมุตินะสมมุติว่าย้อนไปแอบชอบพี่กุ๊บกิ๊บ
อ๋อ
ๆพูดตายแล้ว
ป้ากุ๊บกิ๊บเงี้ยปั๊บ
จะเข้าไปบวกยังไง
จะ
บวกยังไง
บุกเลยนะ
บวกนี่มันวัยรุ่นพี่อ่าต้อง
อ๋อ โอเค
เออ
แบบเฮ้ยคนนี้ชอบเหรอบวกเลยบวกเลย
เออโอ้ยคุณสอนน้องอะไรเนี่ย
ไม่อยากจะรู้อยากจะรู้สมมติอยากจะจีบคุณป้ากุ๊บกิ๊บเนี่ย
ผมก็ไปหาที่มันติดต่อได้ง่ายๆ
อ่า
ครับผม
เช่นแบบ ไอ จี Facebook อะไรอย่างนี้
ทำไมยอด
แล้วไงเรา
อ่า
มันโตแล้วจริงๆวะ
เราต้องเข้าไปไลค์รูปเขาก่อนไหมหรือว่าเราจะเข้าไป
ก็ไป ไลค์ก่อนแล้วก็ทักไปเลย
ครับ
เอ้
โอ้
ย
ย
โอ้โห
นี่เหรอ
คุณผู้ชมครับต้อง
นี่เห
นะ
ผมต้องบอ
รอ
ต้องจำไปใช้บ้าง
กว่า อย่างที่เต๋อพูดไว้นะครับว่าน่าสนใจมากหน้าตาแบบนี้ character แบบนี้และอายุเพียงแค่นี้ไม่แน่อาจจะเป็นพระเอกพระเอกในดวงใจคนต่อไปก็ได้หรือเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยนี้สามี
สมัยนี้ใช้สามีแห่งชาติพี่เออ
สามีแต่เพิ่งสิบห้า
ไม่แน่เขาอาจจะกลายเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพก็ได้นะ
ถ้ามีโอกาสได้เล่นได้เล่นหนังใหญ่เล่นละครใหญ่กลับไปติดทีมบอลทีมชาติอยากทำอะไรครับ
เออ เออคุณเลือกอะไร
ก็ แล้วแต่พ่อแม่ครับ
อ๋อเหรอ
อ้าว
เอา
น่ารักมาก
แล้วแต่อ๋อ
แล้วถ้าใจเราล่ะสมมติพ่อแม่บอกให้ตามใจยอด
โอ้ถ้าใจผมผมก็อยากเล่นบอล
อยากเล่นบอลด้วยนะ
เออ ก็ได้นะเดี๋ยวนี้เล่นบอลรวยจะตายหล่อ
ใช่
มาก
ด้วย
ไหมฮะ
หล่อด้วย
แซ่บจะตายเป็นสามีแห่งชาติได้เหมือนกันเอ่
ใช
อ่าตอนนี้มีผลงานอะไรของน้องยอดที่เราสามารถติดตามได้
อ
ตอนนี้ก็มีถ่ายงานละครแล้วก็
บ้าง
ครับ
ภาพยนตร์อยู่ครับแล้วก็
อืม
ติดตามได้ทาง Instagram แล้วก็เอ่อเพจเพจครับ I am ยอดครับ
ไอจีอะไรไอจียอดอะไร
ไอจีอะไรลูก
Instagram ยอดยงศิลป์ครับ
ยอดยงเสร็จ
ยอด underscore ยงศิลป์เนี่ยนะฮะที่ขึ้น
อ่
อ่า
ให้นะครับนี่
า
ไปกดไลค์กันต่อกันละกันนะครับ
ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามน้องยอดนะคะพิมพ์เลยค่ะในไลฟ์ Facebook นะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับน้องยอดต่ออ่ะเดี๋ยวให้ยอดไปพักก่อนเพราะว่าพี่มีผู้ชายอีกคนนึงมาพี่ต้องรับผู้ชายหลายหน้าหลายตามากในวันนี้
ในไลฟ์นะฮะ <laughs>
โอเคขอบคุณน้องยอดมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับ
ครับยอดเดี๋ยวคุย
ยอดครับ
ขอบคุณครับ
กันต่อกับยอดใน
ไ
เดี๋ยวคุยใน
ไลฟ์ค่ะ
ป
ไลฟ์ฮะ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด